มีดผ่าตัดเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ในทางการแพทย์ และเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้การผ่าตัดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย เพราะคมมีดช่วยให้ลดความเสียหายของเนื้อเยื่อ และลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ ทำให้แผลหายเร็วยิ่งขึ้น ความเป็นมาของมีดผ่าตัดในอดีตเริ่มใช้หินออบซิเดียน หินเหล็กไฟ ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ในยุคของอียิปต์ กรีก โรมัน ได้มีการพัฒนาเป็นเครื่องมือโลหะ เช่น ทองแดง เหล็กในการทำมีดผ่าตัด และในศตวรรษที่ ยี่สิบ มอร์แกน พาร์เกอร์ ได้คิดค้นมีดผ่าตัดแบบด้ามจับ ใบมีด ถอดแล้วทิ้ง ใช้แบบครั้งเดียว เพื่อลดการติดเชื้อ และได้มีการปฏิวัติ การทำความสะอาด ในแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง เช่นกัน ในปัจจุบันมีเทคโนโลยีใหม่ เช่น มีดไฟฟ้า อัลตราโซนิก เลเซอร์ หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด แต่ยังคงใช้มีดผ่าตัดแบบดั้งเดิม อย่างแพร่หลาย เพราะใช้ง่ายคล่องตัว คม แม่นยำ มีต้นทุนที่ต่ำ ปัจจัยที่เลือกใช้วัสดุต่างๆในการทำใบมีด เพราะรูปทรง ขนาดใบมีด ตามประเภทของการผ่าตัด มีความหลากหลาย ซับซ้อน โดยเทคนิคการจับและใช้งานถูกต้องของศัลยแพทย์เท่านั้น ส่วนประกอบของมีดผ่าตัด มีสองส่วนคือ หนึ่ง ด้ามจับมีด ซึ่งอาจทำมาจากสแตนเลสสตีล พลาสติก หรือวัสดุอื่นๆ ทนทานและทำความสะอาดง่าย สอง ใบมีดทั่วไปทำมาจากเหล็กกล้าคาร์บอน หรือสแตนเลสสตีล ใบมีดทำมาหลายขนาดและหลายรูปร่างตามประเภทของการใช้งาน เช่น ใบมีดเบอร์สิบสำหรับการกรีดแผลทั่วไป
ตัวต่อไปนะครับจะเป็น material ในการทำตัวของใบมีด อย่างแรกเริ่มจากตัวของเหล็กกล้าคาร์บอน เหล็กกล้าคาร์บอนนั้นเป็นวัสดุที่ยอดนิยมมากในการใช้ทำมีดผ่าตัดนะครับ เนื่องจากว่า หนึ่งเลยราคาค่อนข้างดี สอง คือมีความคมและมีความทนทานสูงครับ สาม เนื่องจากว่าเหล็กกล้าคาร์บอนนั้นเป็นสีดำทำให้ลดแสงสะท้อนในการผ่าตัดได้ แต่ก็ยังมีข้อควรระวังก็คือเกิดการออกซิเดชันกับออกซิเจนได้และทำให้เกิดสนิมได้ง่ายครับ เลยต้องมีการบรรจุพิเศษ ตัวที่สองคือ stainless steel เป็นวัสดุที่ยอดนิยมเหมือนกัน โดยเฉพาะการที่ราคาค่อนข้างดี ทนทานต่อการกัดกร่อน แถมยังกันสนิมได้ มีความแข็งแรงและปลอดภัยสูงครับผม ต่อไปเป็นตัวของไทเทเนียมครับผม มีความเข้ากันทางชีวภาพได้สูง น้ำหนักที่เบา ทนทานต่อการกัดกร่อนที่ดีเยี่ยม ปลอดภัยทางกายภาพครับ แล้วก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือราคาค่อนข้างสูง ต่อไปเป็นตัวของใบมีดเซรามิก ใบมีดเซรามิกนั้นมีความแข็งแรงและทนทานสูง แถมยังต้านทานการกัดกร่อนทางกายภาพได้สูงมาก และนอกจากนี้ยังเป็นวัตถุที่ไม่นำไฟฟ้าครับผม ตัวต่อไปจะเป็นตัวของโพลิเมอร์บวกตัวของ composite เนื่องจากว่ามันไม่ได้ใช้โพลิเมอร์ pure ๆ แต่เสริมเคลือบใยโลหะด้วย ตัวอย่างการเคลือบก็เช่นโพลิเมอร์ closure ลดแรงเสียดทาน ป้องกันสนิม ทำความสะอาดได้ง่ายครับผม เนื่องจากว่าใบมีดประเภทนี้มีความแข็งแรงที่สูงและยืดหยุ่นที่สูงมากครับ
ต่อไปเป็นกระบวนการผลิตนะครับ มี สิบ ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การคัดเลือกวัตถุดิบ สอง การขึ้นรูป สาม การเจียและขึ้นรูปคม สี่ การอบชุบความร้อน ห้า การลับคมละเอียด หก การขัดเงาและตกแต่งผิว เจ็ด การทำความสะอาดและฆ่าเชื้อ แปด การตรวจสอบคุณภาพ เก้า การบรรจุหีบห่อ โดยกระบวนการผลิตมีดผ่าตัดที่เราเลือกมามี สาม วิธีดังนี้ หนึ่ง การปั๊มขึ้นรูป ใช้แม่พิมพ์โลหะและเครื่องปั๊ม วิธีการทำคือแผ่นสแตนเลสเกรดการแพทย์ถูกวางบนแม่พิมพ์ เครื่องปั๊มลง และได้รูปทรงใบมีด เหมาะกับการผลิตจำนวนมากเพราะทำซ้ำได้รวดเร็ว ข้อดีคือเร็ว ต้นทุนต่อชิ้นต่ำ ข้อเสียขอบใบมีดอาจไม่คมพอ ต้องเจียหรือลับเพิ่มภายหลัง สอง การตัดด้วยเลเซอร์ ใช้ลำแสงเลเซอร์กำลังสูงยิงลงบนแผ่นสแตนเลส และต่อด้วยตัดออกตามแบบ แคด สามารถสร้างรูปร่างที่ซับซ้อนหรือขอบที่โค้งได้อย่างแม่นยำ เหมาะกับ งาน ละเอียดและการทำต้นแบบ ข้อดีคือแม่นยำสูง ไม่ต้องใช้แม่พิมพ์ ลดการเสียเศษวัสดุ ข้อเสียความเร็วอาจช้ากว่าปั๊ม และต้นทุนเครื่องจักรสูงครับ สาม การเจียขึ้นรูป ใช้หินเจียหรือเครื่อง ซี เอ็น ซี เจีย ใบมีดจนได้รูปทรงและมุมคมที่ต้องการ เป็นขั้นตอนสำคัญเพื่อสร้างความคมระดับไมครอนสำหรับการผ่าตัด บางรุ่นใช้ Electrochemical Grinding อี ซี จี หรือ Laser Honing เพื่อความคมและเรียบกว่าครับ ข้อดีคือได้คมกริบเรียบและควบคุม มุมมีดได้ดี ข้อเสียใช้เวลาและต้นทุนสูงเมื่อเทียบกับการปั๊ม ความเข้ากันของวัสดุเหล็กกล้าคาร์บอน ความเข้ากันปานกลางเหมาะกับ ใบมีดผ่าตัดแบบใช้ครั้งเดียว สอง สแตนเลส ความเข้ากันดี นิยมใช้ในการผ่าตัดที่ต้องการความทนทานและฆ่าเชื้อซ้ำ สาม เซรามิก ความเข้ากันดีมาก เหมาะกับงานที่ต้องการความปลอดภัยจากโลหะ แต่ใช้งานจริงยังมีข้อจำกัดเรื่องความเปราะ สี่ เหล็กกล้าไร้สนิม ความเข้ากันดีถึงดีมาก มาตรฐานหลักในอุปกรณ์ศัลยกรรมในปัจจุบันครับ
ตัวต่อไปจะเป็นตัวอย่างของ หน้าตาใบมีดนะครับ เนื่องจากว่าใบมีดนั้นค่อนข้างมีหลายแบบที่จะใช้ตามโครงสร้างของงานนั้นๆ ตามตัวของงานที่เราได้มา มันก็จะมีประสิทธิภาพที่ต่างกัน นอกจากนี้ก็ยังมีตัวของความยาวตัวด้านจับครับ หากว่าด้ามจับยาวหรือสั้นเกินไปอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ครับผมครับ
ต่อไปจะเป็นปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกวัสดุในการผลิตมีดผ่าตัดนะครับ หนึ่ง ความคมและความแข็งแกร่ง เนื่องจากใบมีดต้องการความคมเพื่อการตัดที่แม่นยำ ลดการทำลายเนื้อเยื่อรอบข้าง และในขณะเดียวกันก็ต้องมีความแข็งแกร่งพอที่จะไม่บิ่นหรือหักระหว่างการใช้งาน ความแข็งคือความสามารถของวัสดุในการต้านทานการเปลี่ยนแปลงรูปทรงเมื่อมีแรงกระทำ สามารถรักษาสภาพความคมของใบมีดได้นานตลอดการผ่าตัด ความเหนียวคือความสามารถในการรับแรงกระแทกโดยไม่แตกหัก เพื่อป้องกันไม่ให้ใบมีดบิ่นหรือมีเศษโลหะตกค้างในร่างกายผู้ป่วย สอง ความทนทานต่อการกัดกร่อน เนื่องจากมีดผ่าตัดต้องสัมผัสกับของเหลวในร่างกาย เช่น เลือดหรือน้ำเหลือง และต้องผ่านกระบวนการทำความสะอาด และฆ่าเชื้อด้วยสารเคมีที่มีฤทธิ์การกัดกร่อนสูง การเกิดสนิมหรือการกัดกร่อนเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ เพราะอาจนำไปสู่การติดเชื้อ และเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยได้ สาม ความเข้ากันได้ทางชีวภาพ วัสดุที่เลือกใช้จะต้องไม่เป็นพิษ และไม่กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกัน หรือการแพ้เมื่อสัมผัสกับเนื้อเยื่อของมนุษย์ วัสดุจะต้องไม่มีการปล่อยไอออนของโลหะที่เป็นอันตรายออกมาปนเปื้อนในร่างกาย ต่อไปปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกวัสดุในการผลิตมีดผ่าตัด หนึ่ง ความซับซ้อนของรูปทรง ใบมีดมีรูปทรงพิเศษหรือขนาดเล็กมาก อาจต้องใช้กระบวนการที่มีความแม่นยำสูง สอง การปริมาณการผลิต การผลิตในปริมาณมากสำหรับใบมีดใช้แล้วทิ้งจะเน้นกระบวนการที่รวดเร็วและต้นทุนต่ำ สาม ข้อกำหนดด้านความคม ขั้นตอนสุดท้ายคือการลับคม ซึ่งเป็นกระบวนการเฉพาะที่ต้องการความละเอียดสูงสุดเพื่อให้ได้คมมีดที่สมบูรณ์แบบ
ต่อไปจะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบคุณสมบัติของวัสดุที่จะนำมาใช้ในการผลิตนะครับผม โดยจะมีการหยิบยกวัสดุมา สาม ตัวสำหรับในการสำหรับในตารางนี้ก็จะประกอบไปด้วยเหล็กกล้าคาร์บอนเหล็กกล้าไร้สนิมและในส่วนตัวของเซรามิก โดยคุณสมบัติที่เราจะมาเปรียบเทียบนี้ก็ประกอบไปด้วยเรื่องของความคม ความคมของคาร์บอนเหล็กกล้าคาร์บอนจะอยู่ในระดับที่ดีเหล็กกล้าไร้สนิมก็จะอยู่ในระดับปานกลางก็เรื่องของเซรามิกก็จะอยู่ในระดับที่ดี ส่วนอย่างที่สองจะเป็นเรื่องของความคงทน ความคงทนของเหล็กกล้าคาร์บอนจะอยู่ในระดับปานกลาง ส่วนเหล็กกล้าไร้สนิมก็จะอยู่ในระดับปานกลางที่เดียวกัน ก็เรื่องของตัวเซรามิกก็จะในระดับอยู่ในระดับที่ดี แล้วก็อย่างที่สามจะเป็นเรื่องของการต้านทานการกัดกร่อนหรือการเกิดสนิมนะครับเหล็กกล้าคาร์บอนอาจจะอยู่ในระดับต่ำส่วนเหล็กกล้าไร้สนิมมันจะอยู่ในระดับที่ว่าดีเซรามิกจะอยู่ในระดับที่ดีเช่นเดียวกัน ต่อมาก็จะเป็นลำดับที่สี่ก็จะเป็นความเข้ากันได้ทางชีวภาพเหล็กกล้าคาร์บอนอาจจะอยู่ในระดับที่ปานกลางเหล็กกล้าไร้สนิมจะอยู่ในระดับที่ดี ส่วนเซรามิกก็ดีเช่นเดียวกัน ความเหนียวเหล็กกล้าคาร์บอนจะให้ความเหนียวที่ดี แล้วก็เหล็กกล้าเหล็กกล้าเหล็กกล้าคาร์บอนจะให้ในระดับความเหนียวที่ดี ส่วนเหล็กกล้าไร้สนิมจะให้ระดับที่ดีเช่นเดียวกัน แล้วก็เรื่องของตัวเซรามิกก็อาจจะต่ำกว่าของวัสดุอีกทั้งสองตัวนะครับผม เรื่องของการใช้งานเหล็กกล้าใช้เหล็กกล้าคาร์บอนอาจจะมีอายุการใช้งานที่ไม่นานมากนักก็เลยจะได้อยู่ในระดับที่ต่ำส่วนเหล็กกล้าไร้สนิมจะเป็นอาจจะได้ในเรื่องของการใช้งานที่แบบปานกลางไม่ส่วนตัวของเซรามิกก็สามารถใช้ในงานในการใช้งานที่ต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานมากกว่าทั้งสองตัวนะครับผมเรื่องของต้นทุนเนื่องจากว่าเหล็กกล้าคาร์บอนมันมีเรื่องของการเกิดสนิมที่ค่อนข้างง่ายกว่าทำให้การใช้งานนั้นค่อนข้างต่ำจึงส่วนใหญ่มักจะเป็นการใช้มีดที่มีลักษณะใช้ได้ครั้งเดียว ส่วนเหล็กกล้าไร้สนิมจะสามารถใช้ซ้ำได้จึงมีอายุการใช้งานที่มากกว่า ส่วนเซรามิกเซรามิกอาจจะด้วยว่าตัวเซรามิกมันยังไงมันมีความเฉพาะทางมากกว่าทำให้ในการใช้งานมันอาจจะมีความเจาะจงมากกว่า แต่ด้วยงานที่เฉพาะเจาะจงนั้นมันก็เลยต้องการความที่ประณีตสูงและก็ต่อเนื่องทำให้ไม่สามารถเปลี่ยนใบมีดได้ตลอดเวลาเซรามิกจึงความเหมาะมีความเหมาะสมมากกว่านะครับจากตารางจากตารางการเปรียบเทียบคุณสมบัติของวัสดุจะถ้าให้ถ้าหากสรุปลงมาเป็นนี่ก็จะได้เรื่องของจุดเด่น เป็นจุดเด่นในเรื่องของความคม ความคมของเหล็กกล้าคาร์บอนจะได้ความคมที่มากที่สุด แล้วก็สามารถรับคมได้เฉียบกว่าได้คมกว่าโลหะชนิดโลหะหรือวัสดุอื่นในตารางทำให้การกรีดผ่านเนื้อเยื่อทำได้ราบรื่นกว่า แล้วก็ลดการทำลายเซลล์รอบข้างได้ดี ต้นทุนก็ต่ำเช่นเดียวกัน อ่าแล้วก็ในส่วนของข้อควรพิจารณาอ่าอาจจะเหล็กกล้าคาร์บอนเนี่ยสามารถเกิดสนิมได้อย่างที่พูดอย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น และก็อ่าไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ หลังใช้ซ้ำได้หลังจากอ่าผ่านการฆ่าเชื้อได้ดีเท่ากับอ่าสแตนเลส ทำให้จึงเหมาะในการใช้ใบมีดแบบใช้ครั้งเดียวมากกว่า แล้วก็ต้องการความคมสูงสุด ในส่วนของอ่า เหล็กกล้าไร้สนิมเหล็กกล้าไร้สนิมจะได้ในจุดเด่น ที่อ่าเป็นวัสดุที่ได้ผลเรื่องของความสมดุลในด้านต่างๆ มีความทนทานในการกัดกร่อนและก็การเกิดสนิมที่ดีเยี่ยม ทำให้เหมาะอ่าสำหรับการเป็นเครื่องมือในการผ่าตัด ผ่าตัดแล้วก็อ่าสามารถผ่านการฆ่าเชื้อได้หลายครั้ง มีความแข็งแรงและความเหนียวในระดับที่ดีทำให้ไม่บิ่นหรือแตกหักง่าย ส่วนเซรามิกตัวสุดท้ายนะครับผมจะจากตารางจะได้จะสรุปได้ดังนี้ครับก็คือว่าจุดเด่นของเซรามิกจะได้เรื่องของความคงทนที่สูง สามารถรักษาความคมได้นานกว่าโลหะทั้งสองตัวก่อนก่อนหน้า แล้วก็ด้วยความที่เป็นเซรามิกมันไม่ใช่โลหะทำให้มันโอกาสเกิดสนิมนั้นมันเกิดขึ้นไม่ได้ แล้วก็ไม่เป็นสารตัวนำแม่เหล็ก แล้วก็ยังมีความเข้ากันได้ในทางชีวภาพที่สูงเหมาะสำหรับการใช้งานที่มีความละเอียดอ่อน และก็อายุการใช้งานนั้นต้องการความต่อเนื่องที่ยาวนานในการผ่าตัดในครั้งนั้น ส่วนเรื่องของการพิจารณา ข้อพิจารณาของเซรามิกนะครับผม เซรามิกเป็นวัสดุที่มีความแข็ง แต่ว่ามีความก็มีความเปราะด้วยเช่นกันทำให้มันสามารถบิ่นหรือหักแตกแตกหักได้ค่อนข้างง่ายกว่าตัวของคาร์บอนหรือสแตนเลสสตีลนะครับผม แล้วก็หากใช้งาน ตัวเซรามิกหากใช้งานผิดวิธีก็อาจจะทำให้เกิดการ งัดหรือกระทบกับของแข็งเอ่อ อืมอาจจะใช้งานผิดวิธีด้วยอาจจะเป็นเรื่องของการงัดหรือการกระทบกับของแข็ง แล้วก็ ตัวเซรามิกจะมี cost มีมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงกว่าของทั้งสองตัว จึงมักใช้ในงานที่มีความเฉพาะด้านมากกว่า ที่จะใช้เป็นแบบว่าทั่วไปเหมือนอย่างตัวของ stainless steel อย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับผมและต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตารางการเปรียบเทียบกระบวนการผลิตที่เราจะมาเอานำมาใช้ในการ ใช้ในการผลิตมีดผ่าตัดนะครับผม โดยเราจะยกตัวอย่างมาทั้งหมด สาม วิธีนะครับผมจะประกอบไปด้วยการขึ้นการปั้นการปั๊มขึ้นรูป แล้วก็อย่างที่สองจะเป็นการตัดด้วยเลเซอร์ และอย่างที่สามจะเป็นเรื่องของการเจียระไนเจียขึ้นรูปนะครับผม โดยสิ่งที่เอาหัวข้อมาเปรียบเทียบก็คือเป็นเรื่องของหลักการจุดเด่นแล้วก็ข้อจำกัดแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเรื่องของต้นทุนของแต่ละ process นะครับผม การปั้นขึ้นรูปอาจจะหลักการกับการการปั๊มขึ้นรูปอาจจะใช้เป็นเรื่องของ die die หรือแม่พิมพ์กดนะครับผม ส่วนการตัดด้วยเลเซอร์อาจจะใช้ในส่วนของลำแสงเลเซอร์ความเข้มข้นสูง ในการตัดตัวแผ่นชิ้นงานให้กลายเป็น ฟอร์มรูปของตัวมีดนะครับผม ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ หลักการของการเจียขึ้นรูป ซึ่งการเจียขึ้นรูปจะใช้ ล้อหินเจียในการขัดถูกับเนื้อเนื้อโลหะ ซึ่งต่อมาก็จะเป็นจุดเด่นนะครับผม จุดเด่นของการปั๊มขึ้นรูปจะได้ในเรื่องของความรวดเร็วที่ค่อนข้างมากในการ ขึ้นรูปตัวมีดนะครับผม หรือในตัวของวัตชิ้นงานของเรา การตัดเลเซอร์จะได้ในจุดเด่นในเรื่องของความแม่นยำที่สูงกว่า สูงกว่าในตัวของการปั๊มขึ้นรูปนะครับผม แล้วก็การเจียขึ้นรูปนะครับผมจะได้ในเรื่องจุดเด่นของเรื่องสามารถควบคุมความหนาแล้วก็เรื่องของมุมได้ดี ต่อมาจะเป็นเรื่องของข้อจำกัดนะครับผม การปั๊มขึ้นรูปอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของต้นทุนที่ค่อนข้างจะ สูงในบางกรณี แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะในเรื่องของ รูปร่างของมีดที่อาจจะมีความซับซ้อนมากขึ้น ส่วนการตัดด้วยเลเซอร์จะใช้เวลาที่ค่อนข้างนานในการ ตัดตัวชิ้นงานของเรา แล้วก็อาจจะเกิดความร้อน ที่บริเวณขอบของ แผ่นชิ้นงานได้นะครับผม แล้วก็การเจียขึ้นรูปก็จะใช้เวลานานด้วยเช่นกัน แต่ทีนี้ว่าการเจียขึ้นรูปนั้นจะทำให้เสียอาจจะเกิดความร้อนแล้วก็เสียในเรื่องของวัสดุที่อาจจะ กลายเป็นขยะในเรื่องเนื่องจากว่าการขัดถูของตัว ล้อหินเจียนะครับผม เมื่อเมื่อได้พูดถึงต้นทุนต้นทุนของการปั๊มขึ้นรูปจะอยู่ในระดับที่ต่ำเนื่องจากว่าการผลิตที่สามารถทำได้จำนวนครั้งที่มาก ได้มากเนื่องจากว่าแป้นพิมพ์นั้นสามารถใช้งานได้นานหลายครั้งไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย แล้วก็ต่อมาเป็นเรื่องของการตัดเลเซอร์การการตัดเลเซอร์จะมีต้นทุนในระดับปานกลางถึงสูง ส่วนการเจียระไนขึ้นรูปจะ มีต้นทุนที่สูงเนื่องจากว่า ตัวเนื้อเหล็กที่เราอาจจะสูญเสียไปในการเจียขึ้นรูปนะครับผมซึ่งหากสรุปตารางลงมาเป็น ข้อมูลที่จะอธิบายเพิ่มเติมในจากตารางในตรงนี้นะครับผมโดยที่การการปั๊มขึ้นรูปจะเป็นกระบวนการ หลักซะมากกว่า จากทั้งสามกระบวนการการปั๊มขึ้นรูปจะเป็นที่นิยมมากกว่าเนื่องจากว่ามีประสิทธิภาพที่สูงในการผลิตมีดผ่าตัดที่ได้มาตรฐานโดยทั่วไปในที่ใช้ในโรงงานโรงพยาบาลต่างๆเนื่องจากว่าสามารถผลิตได้รวดเร็วแล้วก็มีต้นทุนที่ต่อชิ้นที่ค่อนต่ำค่อนข้างต่ำเนื่องจากว่าผลิตจำนวนมากทำให้ราคา นั้นไม่สูงมากเหมาะสำหรับการ ใช้ทำใบมีดที่ผลิตใช้งานครั้งเดียวแล้วทิ้ง ในส่วนของการตัดเลเซอร์จะเป็นทางเลือกที่ดีในเรื่องของการทำการปั๊มการตัดใบมีดชิ้นงานของเราที่ได้เรื่องของความเที่ยงตรงสูงแล้วก็ รูปร่างที่ซับซ้อนได้ดีแล้วก็ ซึ่งตัวของของแม่พิมพ์ที่ใช้ปั๊มในเรื่องของวิธีการผลิตของการปั๊มขึ้นรูปจะไม่สามารถทำได้ แล้วก็มักใช้ในการผลิตเครื่องมือเฉพาะทาง หลายๆอย่างอีกมากมายด้วยเช่นกัน ส่วนการเจียแม้ว่า คืออ่าอย่างคือแม้ว่าการเจียจะสามารถขึ้นรูปได้ก็ขึ้นรูปตัวชิ้นงานหรือใบมีดของเราได้ก็จริงแต่ด้วยบทบาทสำคัญของการเจียขึ้นรูปของเราจะเน้นไปเรื่องในเรื่องของอ่ากระบวนการขั้นตอนการสร้างความคมของตัวใบมีด ทำอ่าซึ่งจะเกิดหลังจากที่ผ่านกระบวนการขึ้นรูปหรือชุบแข็งมาแล้วการตัดเลเซอร์มาแล้ว การเจียการเจียในขั้นตอนนี้จะเป็นเรื่องของการใช้ล้ออย่างที่พูดไปแล้วก็มีความเรื่องของความละเอียดที่ค่อนข้างสูงเมื่อเพื่อขัดแล้วก็สร้างมุมของคมมีดได้ให้ได้ตามมาตรฐานทางการแพทย์ ซึ่งขั้นตอนนี้จะ ใช้ในเรื่องของความคมของมีดในทุกๆหลายๆประเภทนะครับผม